ตึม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 
เข็นตามมาคนหนึ่งครับ ขอคนคนรถเข็นตามมาคนหนึ่ง
โอ้คนนี้กัน โอ้จะล่วงจะล่วง
เออเดี๋ยวเอาตรงนี้เราดันเราดันเข้าเดี๋ยวเอาเอาก่อนเอา
เอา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  โอ้โหย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหยหมื่นเจ้า พอเลิกไม่จับละ
หายละ
รถมาแล้วรถมาแล้ว
เหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเราต้องดันเข้าเอาตัวดันเข้า จานเก้าพอ
อย่าลืมอย่าลืมไอ้คิ้วนะคิ้วอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย เอาก่อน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 
ออกออกออกไม่มีไม่มีไม่มีไอ้ไอ้พี่เอาไงพี่
อ๋อ เอายันเลยแล้วกันเฮ้ยไอ้ที่นี่เจ็บ เฮ้ยเยอะอ่า เออ
เออ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันได้อยู่มั้ง
โอ้โห
มันได้อยู่หรือเปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่
Surprise, motherfucker.
ไปไปเดินทีละคนเดินทีละคน ปืนปืนปืน
น่ากลัวมาก เชียร์ตัวตลกตัวตลกตัวตลก
ปืน
เฮ้ยเลเซอร์ หายละ
พี่มันเดินมา
ไปโป๊ะ
อ๋อน้าแมน
ไอ้เหี้ยมันชนกันเองนี่วุ่นวายชิบหายเลย
คุยเอ้ยเต็มเลยสัส ไอ้เหี้ย
เหี้ย
น่ะมองหาไม่เห็นเลย
ทำไมซาวเป็นอย่างนี้ ซาวแบบดึง
มันอยู่ไหนละ
มันคือตัวอะไร
อสุจิ What the fuck นี่
ไม่อยากรู้เหมือนกันพี่ว่าตัว
What the
ได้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 
คิ้วสองอันสองหมื่นในรถหมื่น
รวยอ่ะ
สามหมื่น ก็ได้อยู่นะ
อยากอยากไปขโมยของในชีวิตจริง
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย สัส ส่งไปอีกไอ้สัส
ไปละเดี๋ยวโปด่าอยู่นานอ่ะ
รู้ตัวนี้เฮีย
เฮ้ยเชี่ยนี่ อืม
อ๋อเตรียมอย่าทำเขานะ
งั้นเหรอเจ็บไหม
อ๋อ
จำไว้ความรู้สึกเนี่ย หลังทำอีก
เออ